I'm the Batman เอาสิครับ วันนี้ก็ทำอันนี้ได้แล้วครับ I am the Batman I am the Spider-Man ดีไม่ใช่ Batman นะครับ เดี๋ยวสอนทำเฮ้ย ขอก่อนนะครับ เออ นี่ วิธีการทำก็แค่ วิธีการทำมันนะครับ ก็ต้องใช้บล็อกอะไรก็ได้บล็อกสารนะครับ งั้นผมจะใช้บล็อก หินธรรมดาก็ได้นะครับบล็อกอะไรก็ได้ ดินนั่น หินก็ได้บล็อกอะไรก็ได้ ความสูงเรานี่ต้องการ เลย ความสูงตามใจเลย ความสูงนี่ตามใจผมจะเอาสูงเท่านี้นะครับ ตอบอันต่อไปนะครับ รั้วครับ รั้วอะไรก็ได้แล้วสีอะไรได้ แต่ผมจะเอาสีนี้ครับ มันสวย ต่อไปนะครับ ให้เตรียมตามนี้นะครับ เชือกแล้วก็อานม้าแล้วก็หมูครับนี่หมูครับแล้วก็ถืออานม้าครับ เดินไปใกล้ๆหมูครับ แล้วก็ได้แล้วก็เอาเชือกนะครับ มาใกล้ๆมาใกล้ๆครับนี่ครับ ได้แล้วก็ บิน ลากหมูขึ้นมา ใส่นี้ไว้ครับ แล้วก็ต่อไป ก็ใช้น้ำยา ล่องหนครับ น้ำยาล่องหน น้ำยาล่องหนนะครับ
นักแสดงจากละครลูกไม้ไกลต้น ออมอรรคพันธ์ มีนพิชยา เบกวิตา และไต้ฝุ่นสามเพชร ความสุขครบรสกับสนามข่าวบันเทิงในสนามข่าวเจ็ดสีแฟนสีตัวจริงพลาดได้ไง
นี่ครับ เป็นน้ำยาล่องหนกับหมูนะครับ แล้วก็ออกกับ ไปพิมพ์ชื่อ คำว่า GRUUMN นี่ครับ พิมพ์ชื่อใหม่ให้ก็ได้ครับ แต่ตัว G ตัวหน้าต้องเป็นตัวใหญ่นะครับ ถ้าไม่เป็นตัวใหญ่มันจะทำไม่ได้ GRUNN ครับ กดเลย แล้วก็กดเข้าดูครับ
ไม่อยากบอกว่าเพื่อนมาหาหมอ
นี่นะครับ รอ โอ้
ทันทีที่ได้เงินก้อนนั้น
นะครับ และลอง กดตรงนี้ดูครับนี่ I am the Batman ใครชอบคลิปนี้กดไลค์ subscribe ด้วย I am the Batman ใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ subscribe ด้วย bye bye กันเลยนะครับ หมู จัดก่อนไป หมู เอ้ยใช้ไม่ได้
จากนั้นก็จะไม่มีโอกาสได้หายใจ
ครับแบบหมดนะ เราก็จะนี่เรียบร้อย จบแค่